ปืนมีกระสุนด้วยเหรอ คิดว่าไม่มีหรอก
อยากรู้ก็มีทางเดียว
นี่ฉันต้องใช้พระคัมภีร์ ฉันอยากได้หนังสือเล่มนั้นน่ะ ตัวนายด้วยแต่ถ้าต้องเลือก ฉันยอมฆ่านายเพื่อเอาหนังสือ
ทำไมจะเอาไปทำไม
ฉันเติบโตมากับมัน รู้ซึ้งในอานุภาพ ถ้าอ่านแล้วนายก็ต้องเข้าใจ เขาถึงได้เผามันทิ้งทุกเล่มหลังสงคราม การดิ้นเอาชีวิตรอดคือผลแห่งศรัทธาการสร้างเมืองคือผลที่ใหญ่ขึ้นแห่งศรัทธาแต่คนพวกนี้ยังไม่เข้าใจ ไม่เลยสักคน ฉันไม่มีถ้อยคำที่ถูกต้องที่ถ่ายทอดได้เหมือนในหนังสือ ก็ยอมรับว่านะ ว่าฉันต้องตัดใจทำบาปสารพัดสารพันเพื่อสร้างเมืองนี้ขอสารภาพ แต่ถ้ามีหนังสือเล่มนั้น ฉันก็ไม่ต้องทำ ลองจินตนาการ ลองนึกดูว่ามันจะถูกทำนองคลองธรรมขึ้นแค่ไหนถ้ามีถ้อยคำดีๆชี้แนะแนวทางศรัทธาคนจะได้รู้แจ้งว่าอยู่ไปทำไมควรทำอะไรไม่ต้องพึ่งแรงจูงใจดิบๆในการใช้ชีวิต เก็บงำหนังสือเล่มนั้นเอาไว้มันไม่ถูกควรจะเอามาแบ่งปันกับผู้คน เผยแผ่เนื้อหาข้างใน นายไม่ต้องการอย่างนั้นเหรอ
ต้องการสุดหัวใจเลยเชียวล่ะ ฉันเชื่อมั่นมาตลอด ว่าจะเจอที่ที่หนังสือเล่มนี้ ควรพำนักที่ซึ่ง คู่ควร แต่ก็ยังหาไม่เจอ
ไอ้หมอนี่ได้ใจวะ <laughs>
เขาไปแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ได้ใจจริงๆ ช่วยยิงมันทีเถอะ มัวยืนบื้อกันอยู่ทำไมวะ ช่วยกันเด็ดหัวไอ้ห่านั่นสิวะฆ่ามันเลย